สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ วันนี้ต่อหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ การบวกลบคูณหารจำนวนนับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะ การบวกลบคูณหารและคูณแบบมีวงเล็บต่อจากเมื่อวานเลย ข้อตกลงนะคะ การบวกลบคูณหารและคูณที่มากกว่า หนึ่ง ขั้นตอนให้ดำเนินการดังนี้ ขั้นที่ หนึ่งคำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นที่สอง นะคะ ขั้นที่สอง คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่สามบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ นี่คือลำดับขั้นตอนของการบวกลบคูณหารและคูณแบบมีวงเล็บหรือไม่มีวงเล็บก็แล้วแต่นะคะ เอาตัวอย่างที่หนึ่ง หาผลลัพธ์ของ ภายในวงเล็บหกร้อยสามสิบเก้าคูณเจ็ดสิบสี่ลบด้วย สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ทำในแนวตั้งนะคะ ลำดับการคำนวณ ขั้นที่หนึ่งเราต้องทำตัวนี้ก่อนใช่ไหมคะ ขั้นที่หนึ่งต่อไปคือขั้นที่สองขั้นที่หนึ่งตัวนี้สองนะคะอ่ะดูของเขาอ่ะขั้นที่หนึ่งแล้วต่อไปคือขั้นที่สองอ่ะวิธีทำทำในแนวตั้งแนวแนวตั้งก็เราคิดเลยคือหกร้อยสามสิบเก้า หกร้อยสามสิบเก้าคือตัวนี้นะคะ หกร้อยสามสิบเก้าคูณด้วยเจ็ดสิบสี่เวลาคูณคูณปกติเลยเอาสี่คูณเก้า สี่คูณเก้าได้สามสิบหกใส่หกทดสาม สี่คูณสาม สิบสอง สิบสองบวกสาม เป็นสิบห้า สิบใส่ห้าทดหนึ่ง หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าคูณแบบนี้เลยนะคะคูณเสร็จแล้วก็เอามารวมกัน หกบวกศูนย์เป็นหก ห้าบวกสามเป็นแปด ห้าบวกเจ็ด สิบสอง สองทดหนึ่ง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สี่นะคะคำตอบตัวนี้วงเล็บที่หนึ่งเราได้แค่นี้ต่อไปขั้นที่สองเราเอาจำนวนที่ได้ลบด้วย สี่หมื่น อ่ะจำนวนที่ได้คือ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบหก ลบด้วย สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ลบ หกลบห้าเหลือหนึ่ง แปดลบหกเหลือสองอ่าสองลบแปดไม่ได้ไปยืมเจ็ดเหลือหกเป็นสิบสอง สิบสอง ลบแปดเหลือสี่ หกลบหนึ่งเหลือห้า สี่ลบสี่เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็คือ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะนะคะนี่คือตอบตอบข้อที่หนึ่งเอาตัวอย่างข้อที่สอง อ่าข้อนี้ทำในแนวตั้งเหมือนกันลำดับอ่ะดูนะคะเยอะขึ้นครูบอกแล้วเมื่อกี้ ทำในวงเล็บก่อน อ่ะข้อตกลงของเราอันนี้คือลำดับที่ อ่ะลำดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ ลำดับที่หนึ่งต่อไปลำดับที่สองวงเล็บก่อนลำดับที่สามอ่าอันนี้สามขั้นตอนหนึ่ง สอง สามนะคะอ่าทำยังไง อ้าวเราทำลำดับขั้นที่หนึ่งก่อนเก้าร้อยเก้าสิบสี่หารด้วยสิบสี่แล้วค่อยมาลำดับที่สองคือ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม ลบด้วย หนึ่งหมื่นเก้า พันสามร้อยเก้าสิบห้า แล้วต่อด้วยลำดับขั้นที่สามอ่ะขั้นที่หนึ่งเอา เก้าร้อยเก้าสิบสี่ หารด้วย สิบสี่ หารเลยนะคะคำตอบคือ เจ็ดสิบเอ็ด เอาต่อไป บวกเอาลบอ่าสาม สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม ลบด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้า นะคะ เก้าสิบห้า นะมันไม่ใช่ เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบห้า สิบสาม ลบห้า เหลือ แปด สิบเจ็ด ลบยืมนะคะ ไปยืมนะคะ อ่าจำได้ไหมเอ่ยอ้าวคำตอบคือเท่านี้อ้าวคราวนี้เอาวงเล็บที่หนึ่ง วงเล็บที่หนึ่งเราได้ เจ็ดสิบเอ็ด บวก เจ็ดสิบเอ็ด บวกด้วยตัวนี้ใช่ไหมคะอ้าวเจ็ดสิบเอ็ดก็คือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บวกด้วย เจ็ดสิบเอ็ด คำตอบคือเท่านี้คือ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า นะคะลำดับขั้นต่อไปตัวอย่างข้อที่สาม ทำในวงเล็บก่อนเลยวงเล็บที่หนึ่งอ่าก็คือ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ หารด้วย สิบสอง วงเล็บที่สอง สองร้อยสามสิบ คูณด้วย สิบสี่ ข้อนี้ทำในแนวนอนนะคะดูดีๆนะทำในแนวนอนและลำดับข้อที่สาม แนวนอนเราคลิกข้างๆได้เลยเอาตัวแรก แปดพันเก้าร้อยสี่สิบ หาร สิบสอง ไปคลิกข้างๆอ่า แปดเก้าสี่ศูนย์ ชิดในเศษกระดาษหารด้วย สิบสอง ได้เท่าไหร่เอามาใส่ที่ตรงนี้อ่า ใช่ไหมคะก็คือได้ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ต่อไปวงเล็บที่สองคือตัวนี้ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบ คูณ สิบสี่ ได้เท่าไหร่เอามาใส่คือตัวข้างหลังอ่า ต่อไปเอาสองตัวนี้มาบวกกันก็คือ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า คือคำตอบนะคะข้อนี้นะคะอ่าข้อถัดไป อ่าข้อนี้ ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมเลย ตัวที่หนึ่ง ก็คือเอาวงเล็บที่หนึ่งเนาะมาบวกกันเลยแล้วก็วงเล็บที่สองแล้วก็ทำขั้นที่สามอ่ะแนวแนวในแนวนอนนะคะ อ่าในแนวนอนจะสั้นแต่ให้นักเรียนไปคิดในเศษกระดาษนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสาม หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบวกด้วย สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบได้เท่าไหร่เขียนเลยอ่าลบด้วยเก้า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคูณด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้เท่าไหร่มามาใส่เลยก็คือ สามแสน เอาเอาไปลบกันเหลือ หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คือคำตอบนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ ครูขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ